ค่ะ จะมาทำฐานข้อมูลพนักงานนะคะ ไปที่ฐานข้อมูลค่ะ แล้วก็คลิกที่เพิ่มและแก้ไขประวัติพนักงานนะคะ แล้วก็ไปที่ F3 เพิ่มนะคะ รหัสพนักงาน 01 นะคะ คำนำหน้า นางสาวนะคะ ชื่อสกุลพนักงานนะคะ สุดใจเก่งมากค่ะ ช่องเพศเราจะเปลี่ยนเป็นตัว F นะคะ แล้วก็ไปหน้าที่2เลยนะคะ คือที่อยู่ค่ะ คือเขตลาดพร้าวนะคะ จังหวัดเป็น BK นะคะ กรุงเทพ ใส่จุด Enter นะคะ สามารถใส่จุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ เป็น BK นะคะ รหัสไปรษณีย์นะคะ จะเป็น 10250 ค่ะ แล้วต่อไปก็ไปที่หน้าที่3นะคะ หน่วยงานสังกัด แล้วก็เงินเดือนนะคะ ประเภทพนักงานนะคะ เป็นตัว M คือรายเดือนนะคะ ตัว F คือพนักงานประจำนะคะ ช่องเริ่มทำงานเลยค่ะ วันที่ 1 มกราคม 2557 ค่ะ เงินเดือนค่าแรง 50,000 บาทค่ะ จ่ายเงินเดือนโดยเลข3นะคะ โอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารใส่จุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราจะเลือกธนาคารธนชาตนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะ สาขาธนาคารนะคะ ลาดพร้าว เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ 250-2-00001-1 ค่ะ แล้วก็ไปหน้าที่ 4 นะคะ กองทุนประกันสังคมนะคะ บัตรประชาชนเลขที่ 1234567890123 ค่ะ เขาก็ทำการบันทึกเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเป็นเลขเดียวกันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนางสาวสุขใจเก่งมากรหัสพนักงาน 01 ค่ะ แล้วเราก็กด F10 บันทึกค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่ 2 ค่ะ รหัส 02 ค่ะ คำนำหน้าเป็นนายนะคะ ชื่อสกุล ดีจริง แน่นอนค่ะ เพศเป็นเพศชายเป็นตัว N นะคะ ถูกแล้วค่ะ ไปที่ 2 นะคะ ที่อยู่ค่ะ อำเภอเขตสะพานสูงค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ BK ใส่จุด Enter ค่ะ BK รหัสไป10240 นะคะ แล้วก็เราก็จะไปหน้าที่ 3 เลยนะคะ เริ่มทำงานนะคะ 01 วันที่ 1 ค่ะ กุมภานะคะ 02 2558 ค่ะ เงินเดือนค่าแรง 15,000 บาทนะคะ จ่ายเงินเดือนโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ธนาคารคือ TBAM นะคะ ธนาคารธนชาตค่ะ สาขาสะพานสูงค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝาก 250-2-00002-2 ค่ะ ไปหน้าที่ 4 ค่ะ กองทุนประชาสังคมค่ะ เลขบัตรประชาชนนะคะ 2345678901234 นะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีจะเป็นเลขเดียวกันนะคะ ต่อไป จะไปที่ ประสบการณ์การศึกษานะคะ นายดีจริงแน่นอนเคยผ่านงานจากบริษัทสมาร์ทบิตนะคะ เราจะมาเพิ่มตรงประสบการณ์การทำงานนะคะ ตรงช่องนี้ค่ะ กดด้านบนนะคะ ตรง F8 เพิ่มรายละเอียดค่ะ โปรแกรม จะเลือกถามว่าจะเลือกกรอกอะไรนะคะ เราจะเลือกกรอกประสบการณ์การทำงานค่ะ กดเข้าไปค่ะ ชื่อบริษัทคือ บริษัทสมาร์ทบิตนะคะ ส่วนวันที่เริ่มงานนะคะ ถึงวันที่เท่าไหร่ยังไม่มีระบุนะคะ เราก็ลบออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็กดบันทึกเลยค่ะ แล้วประสบการณ์ที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะ จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับนายดีจริงแน่นอนนะคะ 02 เราก็กด F10 บันทึกเลยค่ะ ต่อไปคนที่ 3 นะคะ รหัส 03 ค่ะ คำนำหน้านะคะ เป็นนางสาวค่ะ ชื่อสกุลก็คือนามจริงดีพร้อมนะคะ งามจริงดีพร้อม เพศก็จะเป็นตัว F นะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ต่อไปไปหน้าที่2เลยนะคะ ที่อยู่นะคะ อำเภอเขตนะคะ ราชเทวีค่ะ จังหวัดกรุงเทพนะคะ BK ใส่จุด Enter นะคะ แล้วเลือกค่ะ รหัสไปรษณีย์นะคะ 10400 นะคะ แล้วก็ไปหน้าที่3นะคะ หน่วยงานสังกัดค่ะ ประเภทพนักงานนะคะ เป็นพนักงานรายเดือนนะคะ ตัว M อะค่ะ ตัว F เป็นพนักงานประจำนะคะ วันที่เริ่มทำงานเลยนะคะ วันที่1ค่ะ 0 วันที่1 02 นะคะ กุมภาพันธ์ 2558 ค่ะ เงินเดือนค่าแรงนะคะ 17,000 บาทค่ะ จ่ายเงินเดือนโดยโอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ เลข3ค่ะ ธนาคารธนชาตค่ะ ใส่จุด Enter แล้วก็เลือกเลยค่ะ สาขาธนาคารนะคะ ราชเทวีค่ะ เลขที่บัญชีเงินฝากนะคะ 250-2-00003-3 นะคะ ไปที่หน้าที่4นะคะ กองทุนค่ะ บัตรประชาชนเลขที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 นะคะ อ้อ บัตรประชาชนก็จะเป็น 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ค่ะ เสร็จแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานไม่มีนะคะ แล้วก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ พอเราเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดออกได้เลยค่ะ กด yes ค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ 3 คนค่ะ